มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เทศบาลตำบลบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และเทศบาลตำบลโนนท่อน จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะ สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันเบญญาภาการเข้านะคะ จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้มีโอกาสที่จะมาพบปะกับสมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ ในหัวข้อดีๆนะคะ เพื่อการที่จะดูแลสุขภาพของพวกเรานะคะ แม้จะอยู่ที่บ้าน แต่ว่าพวกเรายังสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยช่องทางโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศกันนะคะ วันนี้พบกับดิฉันเบญญาภาก็จะได้พบกับเรื่องราวของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงข้อที่เราจะพิจารณาในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ที่จะเหมาะสมสำหรับวัยอย่างพวกเราที่จะดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี แม้จะเป็นผู้สูงวัยกันนะคะ สมาชิกที่รักคะ ในส่วนของการที่เราจะมีสุขภาพอนามัยที่ดีได้นั้นนะคะ เราก็รู้กันแล้วว่าธรรมชาติของพวกเราที่เป็นวัยสูงอายุเนี่ย มันก็มาเรื่องราวกับธรรมชาติที่ว่าภาวะทรุดโทรมตามวัยของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพระบบการเผาผลาญของพวกเราลดลงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอวัยวะที่เราใช้ในการบดเคี้ยวต่างๆเนี่ยหรือน้ำลายของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับพวกเราแล้วนะคะ รวมไปถึงระบบการย่อยและการดูดซึมด้วยนะคะ กรด วิตามินเกลือแร่ต่างๆที่มันเคยดูดซึมดี พอถึงผู้สูงวัยมันก็เริ่มจะ เกียจค้านกันแล้วไม่ค่อยจะทำงานกับพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะ ที่พวกเราก็คงจะต้องหาวิธีการที่จะดูแลทำอย่างไรนะจะปรับให้มันอยู่ในสภาพที่สมดุลหรือมีสุขภาพอนามัยที่ดีได้ตามสภาพร่างกายของเราที่มีอยู่ในยามสูงวัยนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ อยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักเรื่องราวของการพิจารณาผลิตภัณฑ์นั้น สิ่งที่มันมีอยู่กับพวกเรา เราสามารถที่จะดูแลเขาโดยการเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ หรือเลือกอาหารหรือเลือกอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะกับเราก่อนดีไหมคะ อันแรกเลยนะคะ เรื่องราวของอาหารนี่เป็นเรื่องที่จำเป็น บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แก่มาแล้วเนี่ย อาหารเสริมจำเป็นมากกว่าอาหารตามธรรมชาติที่มีอยู่ใกล้ตัวเราไหม ดิฉันอยากจะบอกว่าตรงนั้นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าการที่เราจะมีกินมีใช้พอเพียงตามสิ่งที่เรามีอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อาหารที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยที่อยู่ตามธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพียงแค่ว่าให้เราเลือกเป็นนะคะ เน้นอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ก็คือว่าตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องมองว่าเอ๊ะที่เรากินเข้าไปมันมี ครบ5หมู่ไหมคำว่าครบ5หมู่ไม่ใช่เดินไปถึง5หมู่แล้วกินทุกหมู่นะคะ แต่หมายความว่ามันมีข้าวที่เป็นข้าวธรรมชาติไหม เช่นข้าวที่ขัดสีน้อยที่สุด เป็นข้าวกล้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของเนื้อก็เป็นเนื้อจากปลาจากไข่อย่างเงี้ยดีไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่ให้โปรตีนที่มีคุณภาพ แล้วก็พลังงานต่ำ เพราะว่าของเราเนี่ยการย่อยการดูดซึมของเรามันไม่ค่อยทำงานแล้วนะคะ มันต้องการพลังงานที่ลดลง เราก็ต้องเลือกให้สอดคล้อง ข้าวผักปลา ผลไม้ที่มันมีอยู่ตามบ้านของเรานี่แหละนะคะ ใกล้ตัวเรามากที่สุด ก็จะปรับสภาพธาตุเจ้าเรือนหรือชีวเคมีได้ดีที่สุดเลยสำหรับเหมาะสำหรับตัวเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกสำคัญอีกอันนึงก็คือว่าในตรงนี้เนี่ย ต้องเพิ่มอาหารที่มีกากใยนะคะ อาหารที่มีกากใยมาจากไหน เช่นเวลาที่เรากินผักต่างๆนี่ก็จะมีกากใยต้องมีทุกมื้อนะคะ หรือว่าเวลาที่เรากินถั่ว ปกติแล้วเราจะชอบเอาเปลือกถั่วที่มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ สีชมพูอ่อนออกไปแล้วเราก็กินแต่เนื้อถั่วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราให้กินเปลือกตรงนั้นมันไปด้วย เพราะมันจะเป็นกากใยที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราได้ดีที่สุดเลยนะคะ อีกอันนึงนะคะผักใบเขียวต่างๆที่มีอยู่ตามรั้วของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ผักอันไหนที่เป็นประเภทใบ เวลาที่เราไปลวกแล้วมันยุบง่าย อันนั้นจะเป็นผักที่มีพลังงานต่ำ แต่อุดมไปด้วยกากใยและวิตามินสูงนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ และสิ่งต่างๆที่เราเลือกมา ทำอาหารนั้นนะคะ ก็ควรจะเป็นกรรมวิธีที่ปรุงน้อยๆค่ะ เติมปรุงรสลงไปน้อยๆ ถ้าอยากจะปรุงก็ให้ปรุงด้วยเครื่องเทศ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่มีอยู่ตามหลังบ้านเรานั่นแหละค่ะ เป็นเครื่องปรุงรสที่ดีที่สุดนะคะ และเกลือก็บางๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของเกลือนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะไปเพิ่มความดันโลหิตของเราในช่วงบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยเราต้องไม่เค็มนะคะ ก็คือไม่กินเค็มนั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากเค็มแล้ว บางคนอาจจะนึกว่าเค็มเท่านั้นใช่ไหม อยากจะบอกว่าไม่ใช่เค็มเท่านั้นนะคะ อะไรที่มันทำให้เราแซ่บที่เรานัว ผงชูรส ผงนัว ผงฟูต่างๆ มันก็จะอุดมไปด้วยคำว่าโซเดียมเหมือนกัน ซึ่งบางทีคำว่าเค็มอาจจะไม่ใช่แค่รสเค็มอย่างเดียวนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าช่วงวัยอย่างเราเนี่ยจะรู้สึกว่าน้ำลายก็จะเริ่มเหนียวๆแห้งๆหล่อลื่นไม่ค่อยดี เราต้องจิบน้ำเป็นประจำนะคะ น้ำที่ดีสำหรับเราก็คือน้ำตามธรรมชาติ น้ำสะอาดนี่แหละค่ะ น้ำอาจจะเป็นน้ำอุ่นๆ หรืออาจจะเป็นน้ำธรรมดาที่ไม่ต้องแช่เย็น จะเป็นน้ำที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรานะคะ แล้วก็ดื่มแบบจิบบ่อยๆ จิบไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดี 6-8 แก้ว ต้องให้ถึงนะคะต่อวันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องราวของ พลังงาน เราก็ควรจะต้องลดพลังงานนะคะ ลดอย่างไรล่ะ ไม่กินหวานมากๆ อาหารที่ปรุงด้วยกะทิ ที่ปรุงด้วยน้ำมันต่างๆเนี่ยต้องลดประเภททอด ประเภททอดนี่ต้องลดเลยนะคะ เรามาเลือกวิธีการที่จะอบจะนึ่งจะย่างจะปิ้ง ดีที่สุดเลย หมกดีที่สุดนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราได้การปรุงอาหารที่ไม่มีพลังงานเยอะ แคลอรี่ก็ไม่เยอะ ความดันก็ไม่เยอะ น้ำตาลก็ไม่เยอะ ก็จะปรับสมดุลร่างกายของเราไม่ให้อ้วน และไม่เป็นเบาหวาน ไม่เป็นความดันโลหิตสูง ตามมานะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือในเรื่องราวของสิ่งที่จำเป็นอีกอันนึงสำหรับผู้สูงวัยอย่างเรา ภูมิต้านทานเริ่มอ่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเลือกอาหารก็ควรจะเลือกที่ย่อยง่าย รสไม่จัด แล้วก็ประเภทเนื้อดิบนะคะ ประเภทหมักดอง ประเภทแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะลดไปนะคะ กินอาหารตามธรรมชาติดีกว่า สิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องราวอีกอันนึงก็คือเรื่องราวของมักจะมีบอกว่าสูงวัยอย่างเราจะชะลอวัยด้วยการเสริมวิตามิน อาหารเสริมต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหม อยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราจะใช้ในภาวะที่ร่างกายของเราไม่สามารถที่จะรับอาหารได้ในภาวะปกติเท่านั้น เช่นเราในระยะหลังผ่าตัด ในระยะที่เราพักฟื้นหลังจากการเจ็บป่วยที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเสริมอาหารวิตามินเหล่านั้น แต่เราจะต้องได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอจากคุณเภสัชกรก่อนนะคะ จึงจะนำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ในการเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ อาจจะมีลูกหลานที่อยู่ห่างไกลจากพวกเรา อยากจะดูแลพวกเราด้วยการเสริมวิตามินหรือเกลือแร่ต่างๆให้ เราก็จะต้องอยู่ในการดูแลของคำปรึกษาของคุณหมอและเภสัชกร และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะต้องรู้เท่าทันในการที่จะต้องอ่านฉลากของผลิตภัณฑ์เป็นนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีสิ่งที่จะเอื้อให้กับเรา ด้วยการที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาก็จะมีฉลากออกมาที่เอื้อต่อการที่เราจะอ่านได้อย่างง่ายดายสำหรับผู้สูงวัยอย่างเรานะคะ แต่ถ้าหากบอกว่าฉลากมันตัวเล็กๆนะคะ มันเล็กมากเลยสายตาของเราไม่เอื้ออำนวย อย่าลืมนะคะ เรายุค 4.0 เนาะ เราต้องใช้มือถือของเราให้เป็นประโยชน์ถ่ายลงไปแล้วมาขยายขยายขยายอ่านได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทันยุคปัจจุบันนะคะ พอมาถึงตรงที่เราจะเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ ในภาวะที่ลูกหลานซื้ออาหารเสริมมาให้เรา หรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพมาให้เรานะคะ เราก็อาจจะมาดูตรวจสอบด้วยตัวของเราเองซิว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าสำหรับที่จะดูแลสุขภาพผู้สูงวัยอย่างเราดีหรือยังนะคะ อันแรกเลยนะคะ เราก็คงจะต้องดูที่ฉลากนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราอาจจะขยายดูด้วยมือถือของเรานะคะ ก็จะเป็นไซส์อักษรที่เหมาะกับสายตาของเราด้วยใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ เราก็ต้องดูว่าอาหารนั้นน่ะนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นนะคะ อาจจะเป็น ผลิตภัณฑ์ทางด้านการดูแลสุขภาพอาหารเสริมเกลือแร่ หรือว่าในส่วนของเครื่องสำอางก็ได้นะคะ เราควรจะดูว่าเขามีชื่อ แน่นอนไหมนะคะ เป็นประเภทชนิดไหนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องราวของส่วนประกอบนะคะ ที่มันมีเป็นส่วนประกอบในตรงนั้นเนี่ยมันมีสารประกอบอะไรบ้าง เพราะบางทีมันอาจจะมี สารบางตัวที่ร่างกายของเราหรือโรคประจำตัวของเราไม่เหมาะกับการใช้นะคะ หรือว่าในส่วนของอาหารเช่นขนมนมเนยต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีในส่วนของคุณค่าฉลากทางด้านโภชนาการที่บอกเรานะคะว่ามันประกอบไปด้วยพลังงานเท่าไหร่ มันประกอบไปด้วยน้ำตาลหรือว่าไขมันหรือว่าโซเดียมที่เติมความเค็มเพิ่มความดันโลหิตของเราเนี่ยมากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกเราไว้นะคะ ซึ่งถ้าตัวไหนที่เขามีส่วนประกอบนะคะ ว่ามันจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยกว่า 5% นะคะ ในส่วนของไขมันโซเดียมน้ำตาล อ๋อ อันนั้นมันน่าจะปลอดภัยสำหรับเรา แต่ว่าตัวไหนที่มันมีส่วนประกอบของโซเดียม ไขมัน น้ำตาลมากกว่า 20% อ๋อ อันนั้นมันน่าจะเสี่ยงสำหรับเรานะ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้สูงอายุที่เราจะต้องอยู่กับโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไตนะคะ เราก็จะต้องเฝ้าระวัง ควรจะเลือกซื้อจากผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนประกอบของโซเดียม น้ำตาล ไขมันน้อยกว่า 5% ลงมาจะเป็นการที่ปลอดภัยสำหรับเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของ ส่วนประกอบอื่นนั้นนะคะก็จะต้องประกอบด้วยว่าวิธีใช้ใช้อย่างไร บางอันอาจจะบอกว่าต้องอยู่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิไม่เกิน 8 องศาเซลเซียสนะคะ หรือบางอันอาจจะบอกว่าเก็บที่อุณหภูมิห้อง หรือบางผลิตภัณฑ์อาจจะบอกว่าควรจะอยู่ในที่ทึบแสงหรือแสงแดดส่องไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อการที่จะรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นให้เอื้อต่อการที่มีสรรพคุณตามที่เขาแนะนำเราไปนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือดูวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันเดือนปีที่หมดอายุนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยนะคะ มันถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เกิน 3-5 ปีไปแล้วของวันที่ผลิต เราก็ไม่ควรจะนำมาใช้นะคะ หรือถ้าหากเราดูสภาพมันแล้วเนี่ย สภาพสีหรือลักษณะของอาหารเหล่านั้นนี่มันเปลี่ยนแปลงไปจากธรรมชาติเดิมของมัน เราก็ควรจะเลิกใช้เก็บลงถังขยะไปไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดพิษภัยจากอาการข้างเคียง หรือพิษภัยจากการที่สารพิษที่เกิดจากการหมดอายุของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นจะมากกว่าสรรพคุณที่เราเสียดายนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่อยากจะฝากไว้สำหรับในยุคปัจจุบันของกระทรวงสาธารณสุข อย.นะคะ เขามีการผลิต ฉลากโภชนาการขึ้นมา เพื่อที่เวลาที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่บรรจุซอง โดยเฉพาะขนมซองต่างๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสีที่บ่งบอกเหมือนกับสีของไฟจราจรเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าสีเขียวแสดงว่าปลอดภัย สีเหลืองแสดงว่าเริ่มจะมีความเสี่ยงแล้วนะคะ ก็ให้ลดลงมานะคะ หรือสีแดงมันอาจจะบ่งบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีน้ำตาลเกิน ไขมันเกิน หรือโซเดียมเกิน หรือพลังงานสูงนะคะ เราก็คงจะต้องใช้สีเหล่านี้เป็นการที่จะเฝ้าระวังหรือระมัดระวังในการกินในการใช้ของผลิตภัณฑ์ขนมซองเหล่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยสมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วสีเขียวเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรนะคะ สีเหลืองมันจะบ่งบอกอะไร สีแดงมันจะบ่งบอกอะไรในการที่เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ขนมซองหรือผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุซองเหล่านั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คืออย.ก็บอกว่าถ้าหากว่าเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ พลังงานเนี่ยมันจะไม่เกินนะคะ100นะคะ จะไม่เกิน100แคลอรี่ต่อ1มื้อนะคะ ไขมันนะคะ สีเขียวนี่ก็จะไม่เกิน 3% นะคะ แล้วก็มีไขมันอิ่มตัวเนี่ยไม่เกิน 1% นะคะ น้ำตาลไม่เกิน6กรัม แล้วก็โซเดียมหรือเกลือเนี่ยนะคะ ไม่เกิน100นะคะ100มิลลิกรัม ตรงนี้บ่งบอกว่ามันจะไม่เกินแน่ๆสำหรับที่เรารับประทานในส่วนของอาหารที่มีโซนสีเขียวตรงนั้นก็จะปลอดภัยนะคะ ส่วนโซนสีเหลืองที่เขาคัดสรรมาที่เขาจะเลือกโซนสีเหลืองเป็นฉลากโซนสีเหลืองเนี่ยก็จะมีพลังงานในช่วง ประมาณ100ถึง200 แคลอรี่นะคะไขมันประมาณ 3-6% นะคะไขมันอิ่มตัวประมาณ 1-2% นะคะน้ำตาลประมาณ 6-12% แล้วก็มีเกลือหรือโซเดียมเนี่ยประมาณ 100-200% ของสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะตรงนั้นก็บอกว่าเพลาๆหน่อยถ้ามันมีฉลากสีเหลืองมาต้องกินแบบระมัดระวังนะคะส่วนโซนสีแดงเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องพิจารณามากเลยสำหรับ ผู้สูงวัยที่ อบอุ้มไปด้วยโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันหรือโรคหัวใจนะคะโซนสีแดงเนี่ยต้องเฝ้าระวังหรือระมัดระวังในการเลือกกินเลือกใช้เพราะมันจะให้พลังงานมากกว่านะคะให้ไขมันมากกว่า200นะคะให้ไขมันอิ่มตัวมากกว่า 6% นะคะ ให้ไขมันอิ่มตัวมากกว่า 2% ให้ไขมันมากกว่า 6% น้ำตาลมากกว่า 12% แล้วก็โซเดียมมากกว่า 200 ตรงนี้แปลว่ามันจะมีความเสี่ยงในการที่เราจะกินเพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นไปได้ควรเลือกขนมซองหรืออาหารซองที่มีโซนสีเขียวไว้ก่อนปลอดภัยโซนสีเหลืองอย่างระมัดระวังโซนสีแดงเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะตรงนี้เป็นฉลากโภชนาการที่นำมาฝากกันนะคะเอาละ พูดถึงเรื่องอาหารไปแล้วนะคะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็ยังมีผู้สูงวัยที่บอกว่าที่อาหารโดบๆเช่นกินเนื้อดิบแดงๆหรือว่ากินไข่ดิบนี่ล่ะนะคะหรือกินนมสดๆนี่ล่ะดีไหมก็อยากจะบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเป็นการดีนะคะไข่อยากจะบอกว่าเป็นอาหารที่อุดมด้วยโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกตัวเช่นเดียวกับนมแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้สูงวัยนะคะควรจะเลือกนมนะคะที่เหมาะกับสภาพร่างกายของเราถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีไขมันสูงหรือมีภาวะความดันโลหิตสูงเราก็ควรจะเลือกนมที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะคะกระบวนการ Pasteurize Sterilize และเป็นนมพร่องมันเนยขาดมันเนยจะปลอดภัยสำหรับสุขภาพของเราที่สุดนะคะส่วนไข่นั้นก็ควรจะเป็นไข่ที่สุกนะคะไข่ที่สุกพอดีไข่ที่สุกกำลังดีถ้าเราต้มก็ประมาณ7นาทีจะเป็นไข่ที่สุกกำลังดีนะคะปลอดภัยและอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะโปรตีนครบทุกตัวเลยสำหรับอะมิโนจำเป็นนะคะและก็เป็นอะไรที่มีคุณค่าไม่ด้อยไปกว่าอาหารเสริมโปรตีนที่มันแพงๆกว่าขวดละ เป็นเกือบร้อยใช่ไหมคะ แต่คุณค่าของมันเท่ากับไข่1ฟองนะคะ ตรงนี้เราก็คงจะต้องฉลาดซื้อฉลาดใช้ แม้จะจ่ายไม่มาก แต่คุณค่าเท่าเทียมกันค่ะแล้วก็มาถึงสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในสำหรับผู้สูงวัยอย่างเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้วัยหนุ่มสาวอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะคะ แต่พอสูงวัยไปแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราที่ขาดไม่ได้ในบางช่วงเวลาที่เรามีโรคประจำตัว ก็คือเรื่องราวของยานะคะ ยาในผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เราก็จะนิยมใช้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้สูงอายุมักจะนอนไม่หลับนะคะ ผู้สูงอายุมักจะปวดเมื่อยนะคะก็จะมียา2กลุ่มนี่แหละนะคะ ที่เรามักจะพกติดกระเป๋าเป็นประจำนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ การใช้ยา2อย่างนี้ ถ้าหากว่าเราใช้เกินขนาด หรือเราใช้ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ตามมาอาจจะทำให้เราเป็นผู้ที่เสพติดยาอย่างไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ซึ่ง การป้องกันการใช้ยาและการติดยาของเราเนี่ยเขาบอกว่าผู้สูงอายุควรจะเริ่มใช้ยาในขนาดที่ต่ำที่สุดนะคะ หายเองได้หายเอง หายเองไม่ได้จำเป็นปรึกษาคุณหมอและเภสัชกร ใช้ยาตามแพทย์สั่ง เริ่มใช้ในขนาดที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ ยาที่ใช้ก็ควรไม่เกิน 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หากว่าใช้ยาติดต่อกันนานเนี่ยก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ เพราะยาบางตัวเลิกเองทันทีไม่ได้นะคะ จะต้องค่อยๆถอยยาด้วยการลดปริมาณลง จะต้องอยู่ในคำแนะนำของคุณหมอที่จะต้องดูแลพวกเราในการที่จะหยุดยานะคะ แล้วก็การใช้ยานอนหลับร่วมกับการปฏิบัติตัวนะคะ เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีในการนอนหลับนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะใช้วิธีนี้ก่อนนะคะ ถ้าหากมันไม่ไหวจริงๆ เราจึงต้องใช้ยานอนหลับเข้านอนให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็งดเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีน ดื่มนมอุ่นๆนะคะ แล้วก็งดการออกกำลังกายก่อนนอนนะคะ ผู้ป่วยที่มีโรคข้อหรือโรคกระดูกเสื่อมนะคะ มีโรคกระดูกต้นคอหรือกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะ หรือข้อเข่าเสื่อมนะคะ หรือมีแล้วก็มีอาการปวดอยู่เสมอๆเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะต้องพบแพทย์เฉพาะทางนะคะ เพราะว่ายาแก้ปวดบางตัวนะคะ มันจะส่งผลให้อาการโรคของเรานั้นยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะพบปรึกษาคุณหมอก่อนที่เราจะเลือกใช้ยาในการรักษาอาการปวด ในขณะที่เรามีโรคประจำตัวเหล่านั้น เช่นโรคข้อ โรคกระดูกเสื่อม โรคกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังเสื่อม โรคข้อเข่าเสื่อม ต้องใช้ยาอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นอีกอันนึง แต่ไม่ทราบว่าเราจะทำได้ดีกันไหม ก็คือการไม่ซื้อยารับประทานเองนะคะ ควรจะพบแพทย์และเภสัชกรนะคะ ใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะคะ และเมื่อต้องไปพบแพทย์หรือไปโรงพยาบาลทุกครั้งนะคะ ต้องนำยาทุกตัวที่เรากินอยู่ใช้อยู่อาจจะเป็นสมุนไพร อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้อยู่ไปแสดงต่อคุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอก็จะได้ให้คำแนะนำเราได้อย่างถูกต้องในขณะที่เราใช้ยาเหล่านี้อยู่นะคะ แจ้งแพทย์ให้ทราบเมื่อมีอาการที่เราผิดปกตินะคะ เพราะอาจจะเกิดจากยาที่เราใช้ เช่น ใช้ยาไปแล้วเรามีอาการบวม มีอาการปัสสาวะบ่อย มีอาการไอเรื้อรังนะคะ แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการกลืนยา ยาเม็ดกินเข้าไปแล้วมันติดคอทุกครั้งเลยนะคะ คุณหมอก็จะได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ยาให้มันเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็หลังที่ได้รับยาควรจะตรวจยาทุกครั้งนะคะ ว่าหากมีข้อสงสัยในการใช้ยา ก็ต้องถามทันทีไม่ต้องเคอะเขิน ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบฉลากยานะคะ ว่าตรงกับเราไหม ชื่อผู้ป่วยชนิดยาที่ใช้ข้อควรระวังในการใช้เนี่ยนะคะ ต้องตรวจสอบทุกครั้งก่อนที่จะกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ต้องถามให้เข้าใจ สิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่สำคัญ หากเราจะใช้ยาในยามฉุกเฉิน เราต้องมี ความรู้คู่ใจของเราว่าเราจะเลือกใช้ยาอย่างไรนะคะ 1. ใช้ยาให้ถูกกับคนค่ะ คือตัวผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะ และไม่ควรแลกเปลี่ยนหรือใช้ยากับผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่เราไปเที่ยวกันกับเพื่อน เพื่อนลืมยาควักยาเราให้เพื่อนเลยอย่างนี้ แลกยากันกินไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีการตรวจสอบนะคะ ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า สิ่งสำคัญก็คือใช้ยาให้ถูกกับคนนะคะ ใช้ยาให้ถูกชนิดยาค่ะ ซึ่งจะบ่งบอกถึงสรรพคุณยาในการรักษาโรค ปวดท้องก็ต้องรักษายาปวดท้องนะคะ แก้ไข้ก็ต้องใช้ยาแก้ไข้นะคะ ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ถูกขนาดนะคะ ซึ่งมันจะมีขนาดบอกนะคะ บางทีก็อาจจะบอกว่าเด็กเล็กใช้แค่นี้ ผู้น้ำหนักเท่านี้ใช้แค่นี้นะคะ หรือผู้สูงวัยผู้ใหญ่ใช้แค่นี้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะคะ เพราะมียาบางตัวค่ะ ที่ใช้ผิดขนาดแล้วก่อให้เกิดพิษภัยจากการกินยาได้อย่างทันทีทันใดนะคะ แล้วก็ใช้ยาให้ถูกทางนะคะ อาจจะเป็นการกินหรือการทา หรือการหยอด หรือการเหน็บทางทวารหนักนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ยาก็ต้องใช้ถูกวิธีนะคะ เราก็ ของดองคือมีเรื่องแซวกันนะคะ ของห้ามใช้ อาหารหมักดองอย่างนี้นะคะ เราก็เข้าใจว่าเป็นของดองของเรา อะไรที่ดองเอามาฝากก็ไม่กินเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ซึ่งคำว่าดองในที่นี้นะคะ หมายถึงว่า คู่ที่มีลูกสาวลูกชายที่มาแต่งงานกันนะคะ ตรงนี้เป็นภาคอีสานของเราอาจจะไม่งงนะคะ อันต่อไปก็คือใช้ยาถูกเวลานะคะ เช่นก่อนอาหารเช้า เป็นยาก่อนอาหารหรือเป็นยาหลังอาหารนะคะ หรือเป็นยาก่อนนอนนะคะ ถ้าเป็นยาก่อนอาหารเนี่ยเราก็ต้องรับประทานก่อนอาหารเนี่ยครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะถึง1ชั่วโมง เช่นยาก่อนอาหารเราก็จะต้องรับประทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ กินยาเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยอาหารทันที อันนี้ไม่ถูกนะคะ แล้วก็มันจะต้องใช้ช่วงเวลาของการดูดซึมของมันนะคะ ทีนี้ถ้ารับประทานยาหลังอาหารเนี่ยก็ให้รับประทานยาหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วประมาณ 15-30 นาที 15-30 นาที หลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปแล้วถึงจะกินยาหลังอาหารนะคะ ทีนี้อีกอันนึงก็คือยาก่อนนอน คำว่ายาก่อนนอนเนี่ยหมายความว่าเป็นยาที่เราใช้ รับประทานก่อนที่เราจะนอนนะคะ ก่อนนอนตอนหัวค่ำเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะคะ ใช้ยาอย่างเหมาะสม กินอาหารที่ถูกหลักนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ต้องอ่านฉลากให้ครบถ้วนถูกต้องก่อนที่เราจะใช้ นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราที่เป็นผู้สูงวัยยังมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวของเราค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง 4 ภูมิภาค มก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.kucm612.com มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1314.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1269.com และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืม
อย่าลืม เรามีนัดกันนะคะ
เรามีนัดกันนะคะ